สิตางศุ์ บัวทองเคลื่อนไหวถึงลูกชายบุญธรรมหลังเปิดศึกชิงลูกกับแม่แท้ๆกลายเป็นเรื่องร้อนแรงอย่างมากเมื่อสิตางศุ์ บัวทองเน็ตไอดอลคนดังเจ้าของวลีส้มหยุดได้ถูกแม่แท้ๆของลูกชายบุญธรรมที่รับไว้อุปการะแจ้งความหมิ่นประมาทเนื่องจากก่อนหน้านี้มีข้อพิพาทว่าฝ่ายแม่แท้ๆจะขอลูกคืนจากแม่สิตางศุ์แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ให้คืนยินดีจ่ายเงินให้แต่เรียกร้องเยอะเกินไปจนกลายเป็นต้นเหตุสู่การแจ้งความในครั้งนี้ก่อนที่จะมีการซัดกันเดือดกลางรายการทั้งนี้ไม่รู้ว่าเรื่องราวทางกฎหมายได้ดำเนินการไปถึงไหนแต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดทางฝั่งของแม่สิตางศุ์เจ้าตัวได้โพสต์ภาพตี๋น้อยลูกชายบุญธรรมวัย ยี่สิบสี่ ปีหลังจากที่ไปออกรายการดังประชันหน้าแม่แท้ๆมาโดยเธอได้มีการระบุข้อความว่า My son ซึ่งแปลว่าลูกชายของฉันซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรเพราะทางฝั่งแม่แท้ๆได้มีการแจ้งความกับแม่สิตางศุ์ด้วยซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจแม่สิตางศุ์เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังชื่นชมตี๋น้อยลูกชายบุญธรรมว่าหล่อออร่ามากๆขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ